เขาบอกว่ากล่อง dewalt เนี่ย กันน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ใส่เข้าไป หนึ่งแผ่น แห้งๆครับ แล้วก็ล็อก มันล้างกล่อง ใช้โบเป่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากทิ้งไว้2 นาที ดูซิ กันน้ำได้ไหม ลักษณะจะมีน้ำซึมเข้า แต่ก็ไม่ถึงด้านในนะครับ ไม่ถึงด้านใน แห้งครับ อันนี้มือผมเปียก ถือว่าแห้งครับ ผ่านครับ